สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเจด้านะคะ วันนี้เจด้าจะมารีวิวรถนะคะ HONDA Accord 2.4 EL ปี 2017 สีเทาเข้มคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเจจะพาไปชมรอบๆตัวรถกันค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัว Honda Accord Minor Change นะคะ ก่อนที่จะเป็นรุ่นโฉมปัจจุบันนะคะ ตัว Minor Change นั่นนะคะ ก็เป็นกระจังหน้านะคะ ดีไซน์สปอร์ตหรูหรานะคะ แล้วก็พร้อมด้วยไฟคู่หน้าเป็นแบบ LED ทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกค่ะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้มาด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวเครื่องยนต์กันดีกว่าค่ะ ค่ะ แล้ว Honda นะคะก็ทำเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ ซึ่งเป็นภายใต้ สโลแกนชื่อว่า Change Your World นะคะ นั่นก็คือเครื่องยนต์ Earth Dream นั่นเองค่ะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะคะ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 174 แรงม้านะคะ ที่ 6,200 รอบต่อนาทีนะคะ แรงบิดนะคะ 225 นิวตันเมตร ที่ 4,100 รอบต่อนาทีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างตัวรถกันต่อดีกว่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปทรงด้านข้างตัวรถกันนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กอลอยนะคะ ขอบ 18 นิ้วนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ยังมีตัวโครเมียมให้มาพร้อมกับมือด้านเปิดประตูด้วยนะคะ แล้วแค่นั้นยังไม่หมดค่ะ เครื่องยนต์ของ Honda Accord 2.4 EL นะคะ สามารถเป็น Remote Start Engine ได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทางด้านท้ายตัวรถ Honda Accord 2.4 EL นะคะ ตัวนี้นะคะ จะมีสปอยเลอร์ท้ายนะคะ แล้วก็คิ้วโครเมียมท้ายนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังนะคะ แล้วตัวนี้พิเศษนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยแถมมาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงสัมภาระด้านท้ายกันนะคะ ห้องโดยสารสัมภาระด้านท้ายนะคะ จะมีถาดท้ายแถมให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ตัว ยางอะไหล่นะคะ ก็จะเป็นยางอะไหล่ล้ออัลลอยขอบ 18 นะคะ พร้อมแม่แรงนะคะ ครบชุด ค่ะยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ตัว Honda Accord คันนี้นะคะ ยังทำมารองรับเชื้อเพลิง E85 ได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องตัวรถกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เจก็เข้ามาอยู่ภายในตัวรถ Honda Accord 2.4 EL แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามาดูกันที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยยูรีเทนนะคะ แบบสีก้านนะคะ มีปุ่ม multifunction นะคะ ทางด้านซ้าย แล้วก็มีตัวปุ่ม Cruise Control ที่อยู่ทางด้านขวานะคะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ยังเพิ่มตัว Paddle Shift มาให้อีก 5 สปีดอีกด้วยค่ะ ค่ะ แล้วตัวหน้าจอทางด้านซ้ายที่เป็นระบบ Entertainment นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดของทาง Honda นะคะ ตัวจอขนาด 7 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมีระบบนำทาง Navigator มาให้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ตัวรองรับตัว Apple CarPlay ด้วยค่ะ พร้อมระบบ Wi-Fi แล้วก็สามารถแชร์ Hotspot ได้อีกด้วยค่ะ แล้วตัวแอร์นะคะก็สามารถปรับอุณหภูมิแยกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ก็หรูหราและก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ จากที่ลายไม้ที่ดูหรูอยู่แล้วนะคะ ก็เพิ่มความสปอร์ตด้วยตัววัสดุนะคะ ที่ผสมผสานกับตัว piano black ตัวนี้นะคะทำให้ห้องโดยสารดูสปอร์ตมากขึ้นค่ะ สำหรับกล้องมองหลังของตัว Honda Accord 2.4 EL นะคะ ก็ให้มานะคะ ค่อนข้างแบบว่าชัดๆ เน้นๆเลยว่าทางด้านหลังเรามีสิ่งกีดขวางอะไรอยู่บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลนไวขนาด 360 องศา และก็ระยะประชิดนะคะ และก็ระยะปกติค่ะ ค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ตัวเบาะนะคะก็นั่งสบายนะคะ แล้วเบาะนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าปรับ8ทิศทาง และยังเพิ่มตัวเบาะด้านหลังให้มาอีกด้วยค่ะ เพื่อการขับขี่ที่สบายตลอดการเดินทางค่ะ คันนี้นะคะใช้ระยะไมล์ไปเพียงแค่ 119,000 โลเท่านั้นค่ะ ค่ะ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของ Honda Accord 2.4 EL คันนี้นะคะ ทาง Panda นะคะ เปิดราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เราขายเพียงราคา 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นแค่นั้นยังไม่พอค่ะ ตอนนี้เรายังมีดอกเบี้ย 2.79% ให้อีก 4 ปีค่ะ แล้วบริการช่วยเหลือฉุกเฉินลูกค้าฟรีอีก 1 ปีค่ะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ได้ที่เบอร์ 0647969649 ค่ะ ให้เจดูแลรถคุณนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะมาสัมผัสตัวเป็นๆของ Honda Accord 2.4 EL คันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางนะคะ มาได้ทุกวันนะคะ เปิดบริการ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ที่ Panda Speed นะคะ สาขา 4 แยกพัฒนาการนะคะ เลย 4 แยกพัฒนาการนะคะ ประมาณ 300 เมตรเต็นท์อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ เราพบกันได้ทุกวันเลยค่ะ Panda Drive Your Dream ขับเคลื่อนความฝันของคนอยากมีรถสำหรับวันนี้เจคงต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ